ร่วมงานแบรนด์ Elixir วันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยกับการร่วมงานแบรนด์วันนี้ครับ
อ๋อ
Elixir ครับ
ครับก็ยินดีมากๆครับดีใจเพราะว่าความจริงเราก็ช่วงนี้ผมยอมรับว่าผมก็มาอินกับเรื่องการดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าปล่อยตัวไปอยู่แล้วพอช่วงนี้มาอินแล้วก็ยอมรับว่าด้วยความเด็กผู้ชายเราแม่ง
อืม
จะอาจจะไม่ได้ทุกขั้นตอนเท่าผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์ Elixir สูตรใหม่ที่เป็น Day Care SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับก็คือตอบโจทย์ผมมากจริงๆเพราะว่าหนึ่งพกพาง่ายด้วย กระทัดรัดแล้วก็ มีความ มีสามารถกันแดดได้ มีมอยเจอไรเซอร์ มี primer แล้วก็เบาบาง แล้วก็ไม่มีสี ซึ่งตอบโจทย์กับผมมากจริงๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ความจริงก็ทุกช่วงแหละ เราขาดครีมกันแดดไม่ได้จริงๆ
อย่างตัวดิวต้องเน้นบำรุงหรือแบบมีปัญหาเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับต้องมาดูเรา
มีเอาจริงถ้าปัญหาส่วนตัวของผมคือผมเป็นคนพักผ่อนน้อยครับ น้อยนอนดึกนอนไม่เป็นเวลา ขนาดกินข้าวไม่เป็นเวลาเลย เพราะว่ามันแบบ มันแล้วแต่ feel อะไรเงี้ย ซึ่งปัญหาหลักๆของผมอะ สิวมันก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ริ้วรอยกับการเสื่อมของคอลลาเจนก็อีกส่วน ประมาณนั้นก็เลย ยอมรับว่าตอบโจทย์ส่วนตัวเยอะเหมือนกันครับ
อย่างแบบว่าในเมืองไทยเนอะอากาศมันค่อนข้างร้อนเราแบบว่า
ใช่ครับ
ช่วยอะไรยังไงไหมไม่เหนียวหาเรื่อง
ดีแล้วอีกอย่างคือด้วยความนิสัยของเด็กผู้ชายอ่ะ
เออ
เจอแดดบางทีมันเจอมาตั้งแต่มัธยมแล้วไงเราจะไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเจอแดดเราจะกางร่มอะเราจะใส่แมสคือก็แดดก็แดดเราทนได้แต่สุดท้ายผลกระทบที่ตามมามันเยอะ
ครับ
ก็เลยพอได้ตัวครีมกันแดดมาช่วยป้องกันมันก็สบายใจขึ้นแล้วก็ยังมีตัวเดเซรั่มตอนคืนด้วยครับ
เรามีทริคอะไรที่แบบอยากจะบอกแฟนคลับไหมว่า ดูแลผิวพรรณดูแล
ทริคเหรอครับ ทริคส่วนตัวผมว่าก็น่าจะเป็นพวกวินัยมั้งครับอะไรเงี้ยก็ความจริงก็ถ้าเราดูแลอย่างสม่ำเสมอครับผมว่าดีเสมอแหละมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วงนี้เยอะแล้วช่วงนี้ผ่อนอะไรถ้ามันสม่ำเสมอเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่า แต่ละวันเราจะเจออะไรฝุ่นหรือเปล่าแดดหรือเปล่าวันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวานเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยแต่ว่าถ้าเราป้องกันอย่างสม่ำเสมอผมว่า สภาพผิวของเราแล้วก็สุขภาพของเรามันก็จะดูดีแล้วก็สดใสแบบคงที่อะไรประมาณนี้
ให้ดิวฝากเลยครับสำหรับครับ
อะไรนะ
ฝากเลยครับฝากแบรนด์หน่อย
ครับก็ฝากแบรนด์ Elixir ด้วยนะครับก็ตัวใหม่ก็คือเป็น Daycare Revolution SPF 50 PA บวกบวกบวกซึ่งมี 2 สูตร สูตรสีน้ำตาลก็ Anti Aging ก็จะป้องกันริ้วรอย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Brightening ใครอยากได้ความเป็น Brightening ไปใช้อีกตัวหนึ่งได้เป็นสีชมพูครับแล้วก็จะมีตัว routine ใหม่ที่ใช้คู่กับตัว The Serum
ครับ
นะครับก็คือ The Serum ทาได้ทั้งเช้าเย็นแล้วก็หลังจากทาตอนเช้า ก็ทาตัว Day Care ได้ก็คือเป็นตัวกันแดดครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็ทาตัว Day Serum ก็สามารถบำรุงได้ ตลอดช่วงการนอนเราตื่นมาเราก็จะมั่นใจขึ้นสดใสขึ้นแล้วก็ แก้ปัญหาต่างๆของเราได้เยอะเหมือนกัน
ล่าสุดไปเจอรวมแก๊ง F4 เนาะ
ครับ
แก๊งเอออ่ะเล่าหน่อยเป็นไงบ้าง moment
อ๋อเอ้ยผมเห็นอยู่พี่วินเขาก็เล่าไปใช่ไหมครับ
พี่วินเขาก็รับไปแล้วยังไงบ้างเราฟัง
ก็ความจริงก็ต้องบอกว่า F4 มันมีธรรมเนียมอะไรบางอย่างอยู่
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยนานแล้วครับคือทุกครั้งที่กินข้าวรวมกันไม่ว่าจะไป เล่นที่ไหนปาร์ตี้ที่ไหนอะไรเงี้ยเราจะ เรียงคิว แชร์เรียงคิวจ่ายอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือเราไม่รู้เว้ยว่าแบบ คิวต่อไปอ่ะรู้ว่าเป็นใครแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปกินที่ไหนถูกป่ะ
อ๋อแล้วคิวที่เจอนี่เป็นของใครพี่
<laughs> คือมันเคยเจอรอบหนึ่งรู้สึกที่ญี่ปุ่นมั้งครับ
อ๋อ
ก็เป็นคิวเรียงกันโอเคครั้งหน้าคิวผมว่าไปเลย
คิวดิว
ปรากฏว่าคิวนั้นอ่ะมันพอดีมันเป็นคิวที่เสร็จงานพอดี
อ๋อ
ตั้งแต่ช่างแต่งหน้ายันล่าม
ตายแล้ว
โหไม่ หมด
หมดไปเท่าไหร่
บัตรเครดิตหมดเลยอ่ะคือค่อยๆว่าวงเงินหมดอ่ะ
อ๋อ กี่คนเออ
โอ้ยเกือบ10อ่ะ 10 เป็น10แล้วพอเป็นคิวต่อไปบางคนดวงดีอย่างเงี้ย
เกือบ 10
เดินผ่านญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยราเมงร้านนี้น่ากินวะ
เออแล้วมันเออ
4 คน คนละชาม
ตัวเลขกี่หลักดิวหกไหม
อะไรนะกี่หลักวะ
หลักไหมนับนิ้วนับนิ้ว
2 3
หกห้าหกหลักอยู่ไหน
4 5เฮ้ยมันประมาณ
เออ
มันเป็น5ครับ
ห้าหลักอ๋อ
แต่ก็ครึ่ง6หลักอ่ะ
เออ แล้วยังไง
เฮ้ยใช่ว่า6หลักมันคือไหนนะ
หกหลักก็คือแสน
อ๋อแค่มันครึ่งประมาณ
โอ้หกหลักเหรอ
โดนเยอะเหมือนกัน
แล้วเราต้องมีนายเอาคืนใครไหม
เอาไม่มันคือเป็นความดวงเราอะแต่ว่ามันก็สนุกดีเพราะว่ายังไงสุดท้ายเขาก็เลี้ยงปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนผมเข้ามาแรกๆอ่ะโหเราไม่มีเงินอ่ะก็พี่เขาก็เลี้ยงเราทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นการตอบแทนอยู่แล้วครับ
อ๋อ พอเราได้เจอ moment เหมือนกับหลายคนแบบคิดถึงเข้ารอคอยมันเป็นภาพที่แบบประทับใจอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วแฟนๆแบบ
ความจริงคิดถึงมากนะมันเป็นแก๊ง
เออ สี่คนเลย
เอาเป็น F4 หรือว่าคนที่รู้จักกัน
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วก็ในมุมของผมผมลูกชายคนเดียวครับผมยอมรับว่าผมมองพี่ทั้ง3คนนะครับเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆคนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเราเกิดมาเราไม่เคยมีพี่ชายอะไรเงี้ยแล้วการมีพี่ชายเราก็ได้รับ feel นี้ครั้งแรกที่แบบ ก็เลี้ยงน้องสอนน้องแล้วก็ cheer up น้องคือมันมีทุกอย่างที่เป็นพี่ชายซึ่งการที่ได้เจอเรากันเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้ คุยถึงว่าเรา อะไรนะแผนการในชีวิตความคิดเราหรือว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงได้แชร์ประสบการณ์คงเป็นอะไรที่มันอบอุ่นที่รู้สึกว่าขนาดตอนนั้น2 ชั่วโมงก็ยังไม่พอ
โอ้
มันมีความผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีจริงๆครับ
เห็น การเติบโตของพี่ๆเราเนาะแต่ละคนโห แบบว่าเป็นคนแบบมีคุณภาพใน เรารู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากครับแล้วแบบผมรู้สึกว่าพี่เขาก็ เหมือนเราภูมิใจในกันและกันด้วยครับเพราะว่าตอนที่มาอยู่ด้วยกันแต่ละพวกเราตั้งแต่ตอนทำโปรเจกต์ด้วยกันพวกเราเชื่อมั่นใน role ของตัวเองหน้าที่ของแต่ละคนเราเชื่อกันไม่ได้เกี่ยวกับแบบเฮ้ยคนนี้ประสบการณ์น้อยหรือว่าอะไรแต่พวกพี่เขาก็เชื่อเราขนาดที่แบบเรายังไม่ได้เชื่อตัวเองมากขนาดนั้นเลยก็เลยซาบซึ้งว่าวันนี้เราก็แบบอยากจะ ประสบความสำเร็จให้ได้เท่าเขาอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้พี่ชายคนทั้ง3คนเนี่ยภูมิใจในตัวผมบ้างอะไรเงี้ย เป็นมันจะเป็น feel นั้นครับ
อันนี้จะลุ้นโปรเจกต์อะไรของดิวจะได้เห็นจริงแล้ว
ลุ้นโปรเจกต์ครับ
มีไหมหลายคนแบบว่า
รวม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็น่าจะไม่รู้
อ่ะ
<laughs> แต่โปรเจกต์แต่ละคนนะมีที่เราคุยกันนะเยอะอยู่แล้วครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยเรามีแชร์กันอยู่แล้ว
แต่ของดิวก็มีตอนนี้ซีรีส์อยู่
มีครับมี
เป็นเรื่องอะไรยังไงอยู่
ตอนนี้ที่กำลังจะ on ก็คือ Leap Day วันแก้ตาย
อ่า
เพิ่งออก trailer Official Trailer ไปประมาณ2วันหรือ3วันที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่า
เรื่องนี้
ยอมรับว่าเรื่องนี้มันแบบ จากที่ trailer อะคือผมก็ยอมรับนะว่าผมไม่เคยเจออะไรที่ dark ขนาดนี้มาก่อน แต่ละโลคือวัด วัดคือแบบ สุสานบ้างโลงศพบ้างข้างถนนคือโลมันไม่ซ้ำมันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่แบบว่าโอเคเราเป็นนักเรียนเราอยู่ในโรงเรียนส่วนใหญ่อันนี้คือเราผจญภัยไปทั่วเลยแล้วด้วย background ที่ต้องแบกรับของแต่ละคนนะครับทั้งผมปอนทั้งปาดกับพี่กัน คือมันหนักเกินที่จะแบบ คนปกติจะรับไหวด้วยซ้ำด้วยความโลเนี่ยนะเพราะว่า มันเป็น character ที่สูญเสียคนที่รักมาทุกๆ4ปีซึ่งตอนนี้แม่งไม่เหลือใครเลย มันหา reference ในตัวยากมากเหมือนกันก็เลยคิดว่ามันเป็นโลที่ แอบเศร้ามากนิดนึง แต่ก็ยอมรับว่าตอนที่ทำอ่ะรู้สึกสนุกนะเพราะเราไม่เคย เพราะถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้เราจะไปลองคิดอะว่า จุด dark ตรงนั้นเป็นยังไงแล้วพอได้ลองลงไปก็รู้สึกพอทำได้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ
แสดงว่าเครียดหรือกดดันอะไรไหม
ความจริงเครียดกดดันไหมผมใช้ความสนุก กับทุกคนนะครับเพราะว่ามันคือความอยากรู้ว่า ถ้าคนคนหนึ่งที่ไม่เหลือใครบนโลกจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่แบบ พกความตายไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้มันจะต้องรู้สึกยังไง มันเป็นความอยากรู้เพราะเราไม่มันไม่ได้มีคนแบบนี้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับก็เลย หน้าที่ที่เราจะเข้าไปอ่ะพอได้ลองดูมันมีความอยากรู้อยากเห็นสนุกอะไรเงี้ยยอมรับว่าสนุกมากแล้วก็ จากที่เล่นมาก็คือ ภูมิใจในตัวเองมากนะ ผมไม่รู้ว่าจะออกมาดีไม่ดีแต่ว่าคือ skill ที่มีมาทั้งหมดอ่ะใช้แบบสุดละ เรื่องเนี้ยสุดสุดๆเลยแบบ ในคณะประสบการณ์ได้แค่นี้จริงๆก็เลยอยากให้ลองไปดูครับ
คือเป็นการแบบพลิกแบบบทดาที่สุดเลยเราเห็นดิวแบบโอ้ปรับ
ครับ อะไรนะฮะ
เราต้องปรับอะไรยังไงไหมครับ
ปรับไหมอะครับ ก็ปรับเยอะเพราะว่าด้วยความบทเนี้ยมันมีความ มันอาจจะคล้ายดูเผินๆคล้ายๆบทก่อนๆบอกที่พูดน้อยนิ่งๆแต่มันไม่ใช่สาเหตุที่มันพูดน้อยนิ่งๆไม่อยากผูกพันกับใครสาเหตุมัน dark กว่านั้นมันไม่ใช่แค่บุคลิกอะถูกป่ะแล้วก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันหนักแต่ว่าความชอบอะชอบจริงๆบท แล้วก็แบบ แอบรู้สึกว่าพอมันเป็นบทเนี้ยมันแอบใช่ทางเรานิดนึงนะ กว่าบทอื่นเพราะผมเป็นคนที่แบบ ชอบดูหนังดูการ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะเห็น reference ตัวที่ตัวละครที่แบกรับ background ที่แฟนตาซีมากๆความอยากมันเลยนำก่อนแล้วก็เลยแบบผมเลยรู้สึกว่าผมสนุกกับมัน ครับ
แสดงว่าถ้าเราเล่นบทนี้ได้การก้าวผ่านความเป็นนักแสดงของเรามันก็ต้องสะดวก
ส่วนตัวก็คิดว่าดีขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีหลายจังหวะที่กลัวเหมือนกันเช่น ซีนที่ต้องมีอารมณ์ มากขึ้นหรือว่าซีนร้องไห้อะไรเงี้ยครับทุกอย่าง เราเป็นนักแสดงใหม่เรากลัวเว้ยว่าแบบพรุ่งนี้จะถ่ายเราจะทำได้ไหมแต่เรื่องนี้คือมันต้องทำทุกครั้งทุกคิวอ่ะจนมันตอนเนี้ย พอผ่านเรื่องนี้ไปได้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยกลัวอะไรละ เพราะมันโดนมาหมดละ ร้องไห้ไปที่มีกลางแดดมีเลือดมีฝนทุกอย่างมัน โดนมาเรื่องนี้หมดแล้วครับก็เลยยอมรับว่าเป็นสอนผมได้ดีมากเหมือนกัน
ไอ้นี้เราจะได้ชมกันตอนไหน
1 เมษายนครับ EP ที่1ก็อยากให้ติดตามนะเพราะว่า มันจะอาจจะหลายๆคนนะดู ซีรีส์ที่ผมเล่นมาคือเรื่องแบบนี้ไม่เคยเห็นแน่ๆ ครับ
ก็ฝากติดตามกันได้นะ
ครับก็ฝากติดตามเรื่องนี้ก่อนแล้วก็เรื่องหน้าก็
เรื่องหน้า
ประกาศไปแล้วนะครับก็ถ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าคิวถ่ายเป็นยังไงแล้วก็อยากให้เราติดตามข่าวสารเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆได้เยอะเหมือนกันโดยที่มันบอกไม่ได้ครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่า ผมก็คิดว่าถ้าแฟนๆติดตามก็น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่หลายๆอย่างของผม
เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณดิวครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ